ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่523จักรพรรดิน้อยเมื่อหัวหน้าเผ่าได้ยินราวกับค้อนทุบเต็มหน้าอกสีหน้าซีดแววตาขมขื่นและตกตะลึงไม่ใช่แค่เขาคนเดียวปรมาจารย์น้อยแห่งเผ่ามังกรหุ้มเกาะก็หน้าซีดความคิดสั่นคลอนตกตะลึงและไม่อยากเชื่อ วังหลินมีทีท่าเปลี่ยนไปสายตากวาดมองผู้ส่งสารจักรพรรดิน้อยหรือหมายความว่าอะไร ผู้ส่งสารมีรอยยิ้ม ท่านจักรพรรดิมีคำสั่งลงมาที่ดินแดนตกสวรรค์แล้วตอนนี้ท่านคือจักรพรรดิน้อยที่ท่านจักรพรรดิแต่งตั้งและอยู่เหนือเหล่าผู้อาวุโสตกสวรรค์ทั้ง13คนวังหลินก็มีท่าทีเป็นปกติและไม่ได้พูดอีก ตอนนี้ตัวหัวหน้าผู้อาวุโสกุมเม็ดยาไว้และมองดูอย่างขมขื่น หลังจากนั้นผู้ส่งสารท่านไว้ชีวิตลูกชายข้าได้หรือไม่ รอยยิ้มของผู้ส่งสารหายไปข้ามาที่นี่เพื่อส่งเม็ดยาและส่งต่อข้อความของท่านจักรพรรดิเท่านั้น ชะตาคนอื่นไม่เกี่ยวข้องกับข้า แววตาหัวหน้าเผ่าเต็มไปด้วยความสิ้นหวังเขามองดูลูกชายที่ยังตกตะลึง จากนั้นมองวังหลิน ท่านจักรพรรดิน้อยเป็นความผิดข้าที่ไปร่วงเกินท่านได้โปรดปล่อยลูกชายข้าไปข้ารับผิดชอบทุกอย่างท่านจักรพรรดิน้อยได้โปรดเมตตาขณะเขาเอ่ยขึ้นมาเขาเงยหน้าขึ้นยื่นมือไปทางลูกชายที่กำลังตกตะลึง จากนั้นส่งเสียงกรีดร้องพอเขากุมร่างตัวเองและใส่พลังดั้งเดิมเข้าไปเส้นชีพจรถูกทำลายพร้อมกับวิญญาณดั้งเดิมระดับบ่มเพาะนั้นก็สูญสิ้นและได้กลับเป็นคนธรรมดาความเจ็บปวดรุนแรงออกจากร่างปรมาจารย์น้อยของเผ่ามังกรหุ้มเกาะเขากากเลือดโลกรอบตัวบิดเบี้ยวเนื่องจากพลังทั้งหมดออกจากร่างกายเขาสลบไปเนื่องจากความเจ็บปวด หัวหน้าเผ่าถึงกับคุกเข่าลงอ่อนวอนด้วยความเจ็บปวดท่านจักรพรรดิน้อยลูกข้าสูญเสียระดับบ่มเพาะไม่สามารถฝึกฝนได้อีกเขาจะไม่เป็นภัยคุกคามต่อท่านจักรพรรดิ ข้าขอร้องให้ท่านโปรดเมตตาไว้ชีวิตเขาด้วยวังหลินก็คิดและพยักหน้าหัวหน้าเผ่าก็เผยใบหน้าขอบคุณสะบัดแขนขวาเพื่อให้ลูกชายที่ไร้สติไปยังที่ปลอดภัยจากนั้นกลืนกินเม็ดยาโดยไม่ลังเล เม็ดยาหลอมละลายในปาก เปลี่ยนกลายเป็นเพลิงสีดำพุ่งเข้าสู่ร่างเพลิงสีดำปลดปล่อยความรู้สึกชั่วร้ายเริ่มเผาไหม้ร่างกายอย่างบ้าคลั่งแม้กระทั่งวิญญาณดั้งเดิมก็เผาไหม้ มองจากภายนอกร่างกายหัวหน้าเผ่าเปลี่ยนเป็นสีแดงก่อนที่เพลิงสีดำจะผุดจากรูขุมขนเขาเปลี่ยนกลายเป็นกองเพลิงสีดำหลังจากนั้นเพลิงก็หายไปไม่เหลืออะไรไว้นี่มันเพลิงอะไรกัน ทั่วทั้งดาวเคราะห์เงียบกริบ หลายคนที่เห็นเหตุการณ์นี้ถึงกับตกตะลึงจักรพรรดิเป็นเหมือนเทพเจ้าของที่นี่ไม่มีใครกล้าท้าทายคำสั่งเขา คนของเผ่ามังกรหุ้มเกาะยังเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและก้มหน้าตัวเองลงเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ครั้งที่4ในดินแดนชั้นไหนถือว่าอยู่บนยอดและแม้กระทั่งในดินแดนชั้นนอกยังสามารถเป็นหัวหน้าเผ่าขนาดใหญ่ได้ แต่ในดินแดนตกสวรรค์แห่งนี้ยังต้องกลืนยาพิษและตายโดยไม่ลังเล นี่แสดงเห็นว่าจักรพรรดิแข็งแกร่งขนาดไหนเหตุผลที่เขาส่งเม็ดยานี้มาให้กับหัวหน้าเผ่ามังกรหุ้มเกาะก็เพื่อแสดงให้ข้าเห็นและเป็นการเตือนแบบอ้อมๆการตายของหัวหน้าเผ่ามังกรหุ้มเกาะหมายความว่าเรื่องนี้จบลงแล้วชายวัยกลางคนก็ยิ้มเผ่ามังกรหุ้มเกาะไม่อาจไร้ผู้นำได้ข้าขอให้ท่านจักรพรรดิน้อยแต่งตั้งผู้นำคนใหม่วังหลินนั้นมีสีหน้าไม่เปลี่ยนแขนขวาชี้ไปแบบสุ่มๆโดนผู้เยาว์ขั้นส่องสวรรค์อยู่ไกลๆ คนผู้นั้นก็แล้วกัน ชายหนุ่มยังคงสั่นเนื่องจากการตายของหัวหน้าเผ่าและคำพูดของผู้ส่งสารเขาตกตะลึงตอนที่วังหลินชี้มา แต่จากนั้นเขาก็เหมือนคนที่ตกนรกแล้วขึ้นสู่สวรรค์การเปลี่ยนแปลงรุนแรงเกินไปจนเขาไม่สามารถตอบสนองได้เขาไม่ได้มีระดับบ่มเพาะสูงสุดในเผ่า หากในชีวิตไม่มีเหตุบังเอิญเขาคงไม่มีวันกลายเป็นหัวหน้าและอย่างมากก็คงเป็นได้แค่ผู้อาวุโส แต่ตอนนี้หลังจากโดนวังหลินแต่งตั้งคลื่นขนาดใหญ่ก็พัดเข้ามาภายในใจชายหนุ่มร่างกายก็สั่นเทาเขาเต็มด้วยความยินดีเขายืนขึ้นก้าวเท้าออกไปและคำนับขอบคุณขอบคุณจักรพรรดิน้อยตั้งแต่วันนี้ต่อไปเผ่ามังกรหุ้มเกาะจะทำตามคำสั่งท่านทั้งหมดแม้ท่านจะขอให้ทำลายผู้น้อย วังหลินกับเอ่ยขึ้นว่านำเม็ดยามังกรทำลายผลึกเพลิงอัคคีและขุนเชิดออกมาข้าต้องการทั้งหมดชายหนุ่มก็พยักหน้าลืมเรื่องสามสมบัตินี้ไปได้เลยแม้วังหลินต้องการวิญญาณดั้งเดิมของสมาชิกเผ่ามังกรหุ้มเกาะเขาก็คงไม่ลังเลและเอาให้การกลายเป็นหัวหน้าเผ่าถือเป็นโชคลาภมหาศาลแก่ชายหนุ่มคนนี้วินาทีนั้นเขาลืมเรื่องการตายของหัวหน้าเผ่าคนก่อนไปเสียสนิทเขาจมลงไปกับความตื่นเต้นและตั้งใจประจบวังหลินชายวัยกลางคนก็คำนับฝ่ามือให้กับวังหลินท่านจักรพรรดิน้อย ข้าต้องกลับไปรายงานให้แก่จักรพรรดิเช่นนั้นเขาสะบัดมือนำหินหยกออกมาให้กับวังหลินท่านจักรพรรดิน้อยมหาจักรพรรดิมอบหินหยกนี้ให้ท่านมันเป็นตัวแทนที่เทียบเท่ากับมหาจักรพรรดิลงมาด้วยตัวเองจะไม่มีใครกล้าเอาเปรียบท่านในดินแดนตกสวรรค์แห่งนี้มหาจักรพรรดิยังบอกด้วยว่าท่านจำเป็นต้องมาคัดเลือกผู้อาวุโสตกสวรรค์ในอีก3 เดือน หลังจากผู้ส่งสารส่งมอบหินให้เขาคำนับและหายไป วังหลินก็ถือหินหยกนั้นและตรวจสอบดูเครื่องหยกนี้สร้างขึ้นจากวัตถุดิบธรรมดาจักรพรรดิสลักเอาไว้อยู่บนนั้น ตัวอักษรเขียนขึ้นมาในคราวเดียวปลดปล่อยกลิ่นอายเก่าแก่แต่วังหลินชัดว่ามีพลังประหลาดโผล่ออกมาจากคำเหล่านั้น ณ ดาราจักรโบราณภายนอกดินแดนตกสวรรค์ เมื่ออวตารปรมาจารย์ซือโม่ตายไป ลึกเข้าไปภายในรอยแยกอวกาศ ที่ปรมาจารย์ซือโม่อยู่ร่างดังเดิมก็ลืมตา แสงสว่างเจิดจ้า เสียงดังสนั่นราวกับมิติกำลังพังทลาย กลิ่นอายรุนแรงปะทุขึ้นมา ก่อเกิดเป็นพายุแผ่กระจายอย่างรวดเร็ว เสื้อผ้าของปรมาจารย์ซือโม่ก็พัด เส้นผมนั้นโบกสะบัด ดวงตามืดมน แสงแววตาค่อยๆหายไป เหลือเพียงความหนาวเย็นและจิตสังหาร การตายของร่างอวตารไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการบ่มเพาะมากนัก เขาหลอมร่างอวตารนั้นขึ้นเพื่อช่วยทะลวงผ่านตอนการบ่มเพาะหยุดนิ่ง ทว่าการตายของร่างอวตารได้ทำลายแผนที่เขาวางเอาไว้เนิ่นนาน เท่ากับการทำลายความพยายามที่ทำมาตั้งแต่อดีต มหาจักรพรรดิแห่งดินแดนตกสวรรค์ เขาในกัดฟัน สีหน้าดุดัน มีไอเซียนสายฟ้านั่นอีก นอกจากแก่นแท้สายฟ้ายังแฝงแก่นแท้เปลวเพลิงด้วย และไม่รู้ไปรู้จักชื่อในอดีตข้าได้ยังไง หรือว่ามันมาจากดินแดนชั้นไหน ปรมาจารย์สื่อโม่นั้นค่อยๆยกแขนฉีกมิติ มิติก็ส่งเสียง และมีช่องว่างถูกเปิดขึ้น ปรมาจารย์สื่อโม่ยืนขึ้นก้าวเดินออกไปพร้อมกดแขนขวา ริมเทพเจ็ดสีปรากฏ แสงเจ็ดสีโผล่จากช่องว่าง วินาทีนั้นส่องสว่างไปทั่วทั้งบริเวณ ทำให้ทั่วทั้งมิติห่อคุ้มอยู่ในแสงเจ็ดสี ริมเจ็ดสีลอยออกมาจากช่องว่าง ล้อมรอบปรมาจารย์สื่อโม่ ต่อมาริมเจ็ดสีทั้งหมด 29 ชิ้น ก็ปรากฏรอบตัวดุจวงแหวน แสงเจ็ดสีรุนแรง ริมเจ็ดสีจากราชันสามารถฆ่าเซียนขั้นที่3ได้ ข้าไม่อาจเทียบได้กับมหาจักรพรรดิ แต่หากสภาราชันรวบรวมเซียนขั้นที่3ทั้งหมด น่าจะสามารถฆ่าคนผู้นั้นได้ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสภาราชัน ปรมาจารย์สื่อโม่สะบัดมือ ริมเจ็ดสีหายไป จากนั้นก้าวไปข้างหน้าและหายตัวไป เซียนกลุ่มหนึ่งกำลังทะยานผ่านดินแดนตกสวรรค์ พวกเขามีเกือบพันคน มีระดับบ่มเพาะต่างกัน ใจกลางมีเซียนขั้นที่2อยู่10คน ล้อมรอบคนเพียงคนเดียว เขาสวมชุดเสื้อผ้างดงามมีสง่าราศี ยังเป็นชายชรา รูปร่างหน้าตาดูธรรมดา แต่สีหน้ากลับมืดมน ทั้งกีด ดาวเคราะห์ของเผ่าแมงป่องทมิฬอยู่ไม่ไกลจากตรงหน้า เราพบร่างศพแมงป่องหมื่นปีที่ท่านกำลังหาอาจจะอยู่ที่นั่น ชายชราที่อยู่ใจกลางดูท่าทีโอหังและภูมิใจ เยี่ยมมาก หากข่าวนี้เป็นจริง พวกเจ้าจะได้ประโยชน์แน่นอน สิ้นคำพูดเซียนรอบด้านทั้งหมดก็เผยความสุข หากเป็นคนอื่นพูดแบบนี้ พวกเขาคงไม่มีความสุข แต่คนที่พูดในตอนนี้คือกีด ผ่านมาเนิ่นนานหลายปีใครจะไปรู้จักกีด กีดไม่เคยไปที่ไหนที่ไม่มีสมบัติ คำพูดนี้ได้รับการพิสูจน์ครั้งแล้วครั้งเล่าจากเราเซียน และเขาไม่เคยผิดคำสัญญาสำหรับกีดนั้น คนส่วนใหญ่ของดินแดนตกสวรรค์รู้จักกันดีว่า เขามีต้นกำเนิดอันลึกลับ ตอนที่ปรากฏตัวขึ้นมาในดินแดนตกสวรรค์ไม่มีใครรู้จักเขา ระดับบ่มเพาะไม่ได้พิเศษ เพียงแค่ขั้นส่องสวรรค์เท่านั้น ทว่าคนผู้นี้กลับทำให้เกิดเรื่องอัศจรรย์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เม็ดยาสมบัติที่เขานำออกมาก่อให้เกิดคลื่นลูกใหญ่ขึ้นในดินแดนตกสวรรค์ แม้ระดับบ่มเพาะไม่ได้สูงมากแต่เขามีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆเพิ่มเติมด้วยวิชาประหลาดและสมบัติทรงพลัง เขาจึงปกป้องตัวเองได้เสมอแม้แต่คนระดับบ่มเพาะสูงกว่ายังพบว่าจับตัวกีดได้ยากมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งกีดมีความสามารถด้านการหลบหนีและมีวิชาสามารถเพิ่มความเร็วตัวเองได้ถึง 97 เท่าทำให้ไม่มีเซียนคนใดจับตัวได้กีดยังระมัดระวังตัวเองสูงมีบ่อยมากที่จะหนีโดยไม่ลังเล เป็นผลทำให้เขาไม่ค่อยเผชิญกับอันตรายมากนัก ขณะเวลาผ่านไประดับบ่มเพาะของกีดเพิ่มขึ้นอย่างมั่นคงจนบรรลุขั้นสองสวรรค์จากนั้นวิชาเขาก็ยิ่งลึกลับมากกว่าเดิม เขาค่อยๆได้รับความสนใจจากเซียนทรงพลังบางส่วนในเผ่า พวกเขาโลภมากและไล่ล่ากีดหลายคนคิดว่ากีดจะตายแน่นอนแต่ไม่คิดว่ากีดนำสมบัติจำนวนมากที่ไม่เคยใช้ออกมาก่อนหน้านี้ สมบัติทุกชิ้นมีพลังอำนาจสั่นคลอนสวรรค์เซียนขั้นทลายสวรรค์3คนถึงกับบาดเจ็บตอนโดนสกัดเอาไว้ หนึ่งในนั้นถึงกับถูกฆ่าไป ที่เหลือ2คนเหาะเหินด้วยอาการบาดเจ็บสาหัสเรื่องสำคัญนี้ได้ก่อให้เกิดขึ้นขนาดใหญ่ขึ้นในดินแดนตกสวรรค์จนแทบเหลือเชื่อเซียนขั้นชำระสวรรค์โดนเซียนขั้นทลายสวรรค์3คนไล่ล่าแต่กลับไม่ตายและยังสังหารไป1คน ชื่อเสียงของกีดขจรไกลในดินแดนตกสวรรค์ราวกับพายุแต่ก็เช่นเดียวกันเผ่าของเซียนขั้นทลายสวรรค์ที่ตายไปต่างก็โกรธแค้นแม้เผ่านี้ไม่ได้มีผู้อาวุโสตกสวรรค์แต่ก็ยังแข็งแกร่งมาก เพื่อลงมือสังหารกีดทางเผ่าจึงส่งเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ครั้งแรกออกมาเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ครั้งแรกสังหารเซียนขั้นชำระสวรรค์เหมือนกับพยัคฆ์ตะปบแมลงทุกคนมั่นใจว่ากีดตายแน่เว้นแต่จะเกิดปาฏิหาริย์ กีดนำสมบัติออกมาภายหลังมีข่าวลือหลายอย่างเรื่องสมบัติพวกนี้ส่วนใหญ่พูดกันว่าสมบัติคือรูปปั้นที่แตกหักเมื่อรูปปั้นปรากฏทั้งดินแดนตกสวรรค์ก็ดังสนั่นพื้นที่ดวงดาวเต็มด้วยก้อนเมฆเสียงคำรามกึกก้องออกมาจากยุคโบราณเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ครั้งแรกถึงกับตายทันทีโดยสมบัติชิ้นนี้ พลังทำลายล้างนั้นได้สั่นสะเทือนเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ทั้งหมดในดินแดนตกสวรรค์ซึ่งมากพอจะทำลายได้แม้กระทั่งเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ครั้งที่3แม้กระทั่งเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ครั้งที่4ยังต้องใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายอย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ว่ากีดมีสมบัติแข็งแกร่งกว่านี้อีกหรือไม่เพราะเขามีสมบัติมากมายนับไม่ถ้วนสมบัติชิ้นนี้เหนือล้ำเกินจินตนาการทุกคนไปแล้ว แต่เป็นไปไม่ได้ว่าจะมีสมบัติที่สังหารเซียนขั้นทลายสวรรค์ทะลวงสวรรค์ได้อีกหรือไม่ หลังจากการต่อสู้ครั้งนั้นกีดก็ยิ่งมีชื่อเสียงมากมายลือกันว่ามหาจักรพรรดิให้ความสนใจและตามหากีดทางกีดใช้โอกาสนี้มอบสมบัติไปบ้างส่วนทางมหาจักรพรรดิก็ให้เม็ดยาเขาเพื่อช่วยเพิ่มระดับบ่มเพาะต่อมาไม่กี่ปีกีดปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนอีกครั้งในขั้นทลายสวรรค์ระดับกลางการปรากฏตัวอีกครั้งทำให้เซียนขั้นทะลวงสวรรค์ครั้งที่4หลายคนให้ความสนใจ ลึกๆแล้วเซียนขั้นทะลวงสวรรค์ครั้งที่4ต้องการสมบัติของกีดและลอบโจมตีแต่ท้ายสุดเขาก็บาดเจ็บสาหัสถูกบังคับให้ถอยจนไม่ใครกล้าวางแผนเป็นศัตรูกับเขาอีกข่าวลือเรื่องกีดมีสมบัติมากมายได้แผ่กระจายออกไป นอกจากวิชาและสมบัติกีดยังมีความสามารถอีกหนึ่งอย่างไม่ว่าเขาจะปรากฏตัวที่ไหนที่นั่นก็จะมีสมบัติแม้จะเป็นดาวเคราะห์รกร้างเขาก็ยังสามารถหาสมบัติสั่นสะเทือนสวรรค์เจอได้ คำพูดที่ว่ากีดไม่เคยไปที่ไหนที่ไม่มีสมบัติจึงเริ่มกระจายออกไป นอกจากนี้ยังมีคติอีกอย่างเมื่อไรที่มีคนทำท่าทีประหลาดรอบตัวเขาพวกนั้นจะได้รับการตอกกลับอย่างเจ็บปวด นั่นเป็นเพราะเขาได้กลิ่น กีดบ่มเพาะวิชาอย่างหนึ่งไม่ว่าจะไปที่ไหนจะมีกลิ่นเหม็นค้างอยู่สักพัก ตอนนี้เซียน10คนรอบๆกีดต่างก็ได้กลิ่นเหม็นแทบไม่อาจทนได้ทว่าพวกเขาไม่กล้าเผยออกมาและมีท่าทีเคารพพวกเขาเคลื่อนพลได้รวดเร็วไม่นานจึงมาถึงที่ดาวเคราะห์เผ่าแมงป่องทมิฬ กีดมีแววตาส่องสว่างและมองดาวเคราะห์เซียนอยู่ไกลๆด้วยสายตาตื่นเต้นก่อนหน้านั้นเขาออกมาที่ดินแดนชั้นนอกจนเกือบตายใช้พลังตัวเองบรรจุความสำเร็จในปัจจุบัน เขาแข็งแกร่งมากกว่าเดิมหลายเท่านักและได้รับสมบัติใหม่ๆมีกระทั่งสมบัติที่แทบถวายชีวิตให้กว่าจะได้มาพวกมันทรงพลังไร้ที่ติ วันนี้เขาไม่ใช่คนเดิมเหมือนในอดีตหากกลับไปยังดินแดนชั้นไหนคงมีสถานะสูงส่งยิ่งทว่าเขาไม่อาจตื่นเต้นได้เนื่องจากกลิ่นเหม็นบนร่างกายเป็นเหมือนเงาในใจเขาไม่ได้กลิ่นมันเลยแต่เมื่อเห็นสีหน้าท่าทีคนรอบตัวมันก็มากพอให้เขาบ้าคลั่งได้ เขาคิดหาวิธีจำนวนมากเพื่อขจัดกลิ่นนี้แต่กลิ่นคงอยู่ในวิญญาณดั้งเดิมประสานเข้าไปไม่ว่าเขาจะทำอะไรก็ไม่สามารถขจัดกลิ่นนี้ออกไปได้ความเจ็บปวดนี้ทรมานเขามาอย่างยาวนานทำให้เขาเกลียดชังเทียนหยุนเกลียดวังหลินและเกลียดอสรพิษพิฆาตจันทราจนถึงที่สุดเทียนหยุนหากไม่ใช่เพราะพวกเจ้าบังคับให้ข้าเข้าไปที่ดาวจักรทุกชั้นฟ้า ข้าคงไม่ต้องมาเจอกับสภาพน่าสังเวชเพียงนี้รวมถึงเจ้าอสรพิษนั่นด้วยข้าสาบานว่าจะไปฉีกกระชากมันออกมาเป็นชิ้นๆ ที่สำคัญสุดไอเด็กวังหลินนั่น มันคือเจ้ากรรมนายเวรของข้า มันปล้นสมบัติข้าไปหมดเตาหลอมเคลื่อนร่างของข้ามังกรสายฟ้าโบราณของข้าภาพวาดภูเขาและแม่น้ำของข้าวิญญาณภูเขาของข้าสมบัติทั้งหมดที่ข้าใช้เวลารวบรวมไปหลายหมื่นปีถูกมันเอาไปจนหมด ทุกครั้งที่กีดคิดถึงเรื่องนี้เขารู้สึกเจ็บปวดหัวใจ นอกจากความเกลียดชังที่มีต่อวังหลินแล้วยังมีเงาขนาดใหญ่ท่วมท้นจิตใจด้วยหลังเผชิญหน้ากับวังหลินอยู่ไม่กี่ครั้งเขารู้สึกหวาดหวั่นอีกฝ่ายอย่างยิ่งความหวาดหวั่นนี้กลายเป็นความกลัวยามที่เวลาผ่านไปแม้ระดับบ่มเพาะจะเพิ่มขึ้นแต่ความกลัวไม่ได้หายไป มันยิ่งรุนแรงมากไปอีก เขาไม่รู้เหตุผลของตัวเอง แต่ทุกครั้งที่คิดถึงหวังหลิน จิตใจจะสั่นเทา ไอตัวซวยในชีวิตข้าบนดาวซูซาคุ ลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าที่ข้าวาดฝันเอาไว้ ยังมาโดนมันเอาไปอีก ในดินแดนวิญญาณปีศาจเห็นชัดเจนว่าระดับบ่มเพาะข้าสูงกว่า แต่ท้ายสุดมันก็กลืนกินมังกรสายฟ้าโบราณของข้า มังกรสายฟ้าของข้า มันอยู่กับข้าตั้งแต่เด็ก หากข้ายังมีมัน ข้าสามารถประสานกายเป็นเซียนสายฟ้าไปแล้ว จากนั้นข้าถูกเทียนหยุนบังคับให้เข้าไปยังดาวจักรทุกชั้นฟ้าเพื่อค้นหาวังหลิน จากนั้นก็เป็นความทุกข์ทนกับอสรพิษพิฆาตจันทราและมาเจอวังหลินอีก มันเอาเตาหลอมของข้าไป ภาพวาดภูเขาและแม่น้ำทุกอย่างของข้า จากนั้นตอนที่ข้ากำลังจะหนีออกมา มันก็หยุดข้าอีก จนข้าเกือบตาย แต่โชคดีที่สวรรค์ยังมีตาทำให้ข้าหนีมาได้ ข้าร่อนลงบนดาวเคราะห์เซียน กีดนึกย้อนไปยังอดีต การที่เขาเผชิญหน้ากับวังหลินถือเป็นความเจ็บปวดอันใหญ่หลวง เขาค้นหาสมบัติมาชั่วชีวิต แต่เมื่อเจอวังหลินกลับเสียไปทั้งหมด และเกือบตาย นี่เป็นฝันร้ายที่เขาไม่มีวันลืม ตอนนี้ข้ามีสมบัติมากขึ้น และระดับบ่มเพาะสูงมากกว่าเดิม สมบัติของข้าก็แข็งแกร่งกว่าครั้งก่อน ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะสามารถทะลวงออกมาจากดินแดนชั้นใน แล้วมาที่ดินแดนตกสวรรค์เพื่อขโมยสมบัติข้าได้ หากเกิดขึ้นจริง เช่นนั้นข้าจะยอมรับว่าเจ้าวังหลิน คือดาวหายนะในชีวิตของข้าแท้จริง กีดก็เยาะเย้ยเขาไม่คิดว่าจะมีความคิดใดพวกนี้จะกลายเป็นความจริง ในสายตาเขามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นได้ เผ่าเมคาคายมีสมบัติที่สามารถขจัดกลิ่นในร่างกายข้าได้ แต่ข้าไม่สามารถไปเอามันมาได้ ข้าเพียงแค่ต้องอยู่สำนักจนกว่าข้าจะศึกษามันได้มากพอ จากนั้นข้าจะไปทุกที่ที่ข้าต้องการ โลกนี้กว้างใหญ่ ดังนั้นข้าจะไปเจอกับมันอีกครั้งแน่นอน ตอนนี้ข้าเข้าใจสมบัติได้8 ใน 10 ส่วนแล้ว และแค่ต้องการซากแมงป่องโบราณ ในตำนานจากเผ่าแมงป่องทมิฬ ข้ามั่นใจถึง9 ใน 10 ส่วนจะขจัดกลิ่นนี้ออกไปได้ สมบัติข้าในอดีตมันคือตัวซวยในชีวิตของข้าจริงๆ ดีแล้วที่ข้าอยู่ดินแดนชั้นนอก ตอนนี้ไม่มีทางที่ข้าจะเจอมัน ไม่เช่นนั้นข้ากลัวว่าสมบัติของข้าทั้งหมดจะมาโดนมันเอาไปอีก ความหวาดกลัวของกีดที่มีต่อวังหลินถือกำเนิดจากฝันร้ายที่เขาเผชิญ แม้ตอนนี้ระดับบ่มเพาะจะสูง เขาก็ยังไม่สามารถขจัดความกลัวที่มีต่อวังหลินได้ ราวกับนกที่เกือบโดนลูกศรฆ่าตาย แต่ยังรอดจนแข็งแกร่งกว่าเดิม แม้จะกลายเป็นจ่าฝูงไปแล้ว อาการบาดเจ็บในอดีตยังคงฝังอยู่ในจิตใจตลอดกาลร่างยังคงสั่นเทา เพียงแค่ได้ยินเสียงลังธนู มันคือรอยร้าวบนจิตใจแห่งเต่า เขาคงกลายเป็นวิหกที่หวาดกลัวไปตลอดกาล เว้นแต่จะฆ่าวังหลินด้วยตัวเองเพื่อทำลายฝันร้ายครั้งนี้ โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ